สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงนี้นะคะ มองเห็นไหม หลวงพ่อนะคะ พระสังฆจายนะคะ เป็น พระอรหันต์นะคะ ที่แบบว่าพี่เคยรู้มาว่านะคะ ปู่นะคะ พระสังฆจายเนี่ยค่ะ เป็น สมัยเป็น ฆราวาสหรือเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่จำไม่ได้แหละ แต่ว่าจะ มาเล่าให้ฟัง คือ เป็นคนที่รูปหล่อหน้าตาดีมีเสน่ห์ด้วยความที่ณตอนนั้นน่ะ ด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่แบบมีใครมารักมารุมชอบ พระองค์ก็เลย ทำให้ตัวเองกินกินกินจนอ้วนท้วนค่ะ สมบูรณ์แล้วผลสุดท้าย ท่านชอบในการสร้างทำความดีนะคะ ทำความดีเอาไปเอามาก็ไปบวช ก็แต่ก็ยังมีคนมารักมาใคร่มาเอ็นดู ด้วยความที่พระองค์เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวนะคะ เขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยมค่ะทุกคน ก็ยังมีคนมารักใคร่มาเกื้อกูลนะพี่สังเกตเลยค่ะ เวลาพี่นิดนะคะ ใส่พระสังฆจายไปค้าขายค่ะ จะค้าขายดีค่ะ แล้วก็มีคนแบบมาเมตตาดีมากนะคะ ทุกคนพี่นิดไม่ได้มาขายนะ ทุกคนไม่ได้มาปล่อยให้บูชาอะไรหรอกแต่นะคะนี่จะมาแบ่งปันบารมีของหลวงปู่ให้กับทุกคนได้เชื่อและศรัทธานะคะ ถ้าใครได้อะไรก็ไปทำบุญนะ รุ่นนี้คือรุ่นมหาเศรษฐีค่ะนะพี่ก็ไม่เคยได้อ่านพี่เพิ่งอ่านไม่กี่วันนี้แหละ รุ่นมหาเศรษฐีนะคะ ให้ท่องคำว่านะโมตัสสะนะคะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ จริงๆมีคาถาหลวงปู่เนี่ยยาวมากค่ะทุกคน แต่ ในพระองค์เนี้ยมีคำแค่คำว่าณชารีติค่ะ เงินไหลมาเทมาให้ทุกคนท่องอยู่แบบนี้ค่ะ นะคิดอยู่ในใจว่าทำอะไรอยู่ก็ขอให้เงินณชาริตินะคะ ขอบคุณเงินณชาริติ เงินไหลมาเทมาแค่นั้นแหละ เงินก็จะไหลมาเทมาหาทุกคนค่ะ เวลาเรารู้สึกว่าเรามีกินมีใช้มีเหลือเฟือนะคะ ก็เอาไปแบ่งทำบุญนะคะ การทำบุญก็นะคะพี่แบ่ง การทำบุญด้วยนะคะ การทำบุญ ให้เราทำมากทำน้อยก็ได้บุญหมด แต่ว่าให้เราค่อยๆทำค่ะทำทุกวันยิ่งดีไปเลยค่ะนะ ดีต่อตัวเราเองนะคะ แล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะนะ แล้วก็ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย แล้วก็ พี่อย่างความคิดของพี่นิดว่านะคะพี่เคยรู้สึกกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ การที่ พระนะคะ ท่านที่ถือศีลห้าที่ท่านบวชอ่ะ ท่านก็ไม่ได้ต้องออกไปทำงานทำการเหมือนเราใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าวันนี้เราแบ่งเงินไปทำบุญให้ท่าน ท่านก็จะได้มียารักษาโรคหรือแม้กระทั่งไว้เลี้ยงตัวท่านเอง ในยามเจ็บไข้ได้ป่วย เวลาทุกคนเห็นพระเห็นเจ้า ทุกคนก็อย่าไปแบบตระหนี่เรื่องเงินเลยนะคะ เราก็ลองทำบุญให้ท่าน เพราะว่าท่านก็ เขาเรียกว่า พระทุกองค์ที่ท่านเดินผ่านเราเนี่ย ท่านสวดมนต์อยู่เป็นประจำท่านมีบารมี ถ้าทุกคนตั้งใจทำบุญพี่เชื่อว่าบารมีของท่าน จะส่งมาถึงทุกคนเองนะคะ พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนค่ะ สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองนะคะ จะทำให้ตัวเองมีความสุขความเจริญค่ะ เงินไหลมาไม่ขาดมือแน่นอนค่ะ ค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ